ต่อกลับที่15143ค่ะเรียนเชิญเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลติดต่อกลับที่143ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มได้มีโอกาสมาในทัณฑสถานหญิงกลาง สถานที่ที่ไม่มีใครอยากเข้ามาในด้านนี้นะคะ เพราะว่าโดนตัดอิสรภาพทางการดำเนินชีวิต และเมื่อได้เข้ามาอยู่ทางด้านในนี้นะคะ ก็จะได้รับการดูแลจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลและควบคุม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ได้รับแรงกดดันไม่มากก็น้อย ต้องดูแลความรู้สึกร่างกายและจิตใจของผู้ต้องขัง วันนี้เอ็มขอให้พี่หญิงมาบอกเล่าเรื่องราวของการทำอาชีพ ผู้คุมเรือนจำหญิงกลางค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
ให้พี่หญิงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนฤมลจอมมิญญาค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนันทนาการค่ะ
พี่หญิงทำงานมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
12 ปีแล้วค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 12 ปีที่แล้ว พี่หญิงทำอาชีพอะไรคะ
แต่ก่อนเคยทำงานบริษัทค่ะ
อ๋อ เป็นพนักงานออฟฟิศหนึ่งคนเลย
ใช่ พอเรียนจบแล้วก็ทำงานออฟฟิศค่ะ
แล้วทำงานออฟฟิศอยู่นานไหมคะ
ประมาณ 3-4 ปีค่ะ
ทำไม ถึงเปลี่ยนมาเลือกอาชีพนี้อะคะ
คือมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาค่ะ คือจริงๆแล้วว่าคุณพ่อเป็นผู้คุมด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไปเจอเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนของพ่อเนี่ยป่วย
ค่ะ
แล้วตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลเขามีค่าใช้จ่ายที่แบบสูงมาก
ค่ะ
เราก็เลยมองว่า ราชการรัฐสวัสดิการโอเค ถ้าเกิดในระยะยาวถ้าเกิดเราเจ็บป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องมีค่ารักษาเยอะอะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ราชการเราสามารถเบิกได้แล้วก็ดูมั่นคงกว่ารับราชการ
แต่ราชการนะคะมันมีหลายหน่วยงานมาก ทำไมถึงเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็น อาชีพนี้คะ
ส่วนหนึ่งนะคะก็คือเรามองว่าอาชีพผู้คุมเนี่ยก็คืออาชีพของพ่อเรานี่แหละ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิดจนเราเรียนจบ ถ้าเราเลือกได้เราก็อยากจะทดแทนตรงเนี้ยทดแทนบุญคุณของอาชีพเนี้ยแล้วก็ทำอาชีพนี้ต่อคิดอย่างนั้นนะคะ
และความรู้สึกแรกเลยอะค่ะ ที่ได้เข้ามาทำงานรู้สึกยังไงบ้างคะ มันแตกต่างจากที่เราคิดไหม
เคยแต่ผ่าน ใช่เคยแต่ผ่านคือจริงๆแล้วเป็นเด็กแบบบ้านพักก็คือพ่อเป็นผู้คุมใช่ไหมคะเราก็จะอยู่บ้านพักแถวๆนี้เราก็จะผ่านแต่ข้างนอกว่าแบบเป็นยังไงเราก็จะเห็นมีกำแพงเราก็จะไม่รู้หรอกแต่พอเข้ามาเราจะเห็นแบบคนเยอะกว่าที่เราคิดไว้คือเราคิดว่าในเรือนจำเนี่ยคนต้องเยอะอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ตอนนี้ก็เกือบ 4,000
และมีการแบ่งแยกผู้ต้องขังยังไงบ้างคะ
คือหลักๆเนี่ยจะมี2แดนก็คือจะมีแดนที่เด็ดขาดแล้วกับแดนแรกรับ
แล้วเสื้อผ้าสีต่างกันไหมคะ
ก็จะมีถ้าเป็นเสื้อฟ้าก็จะเป็นคนที่ตัดสินเด็ดขาดแล้วส่วนเสื้อสีน้ำตาลก็จะเป็นอยู่ระหว่างพิจารณาคดีค่ะ
แล้ววินาทีแรกที่ก้าวเข้ามาเนี่ย พี่หญิงมีความรู้สึกว่ากลัว รู้สึกว่า เราจะไม่ปลอดภัย เคยมีความรู้สึกนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ คือถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะมาสมัครแล้วอะเราก็ตั้งใจว่าเราจะมาทำงาน
ค่ะ
แต่พอมาเข้ามาครั้งแรกปุ๊บคนเยอะก็มีความรู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้กับหลายๆอย่างหลายๆความหลากหลายทั้งตัวผู้ต้องขังทั้งเจ้าหน้าที่ที่เราต้องทำงานด้วยอย่างเงี้ย ก็แปลกใหม่ดีค่ะเพราะปกติทำงานออฟฟิศมันก็ไม่ได้คนเยอะขนาดนี้
มันมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมคะที่ทำให้พี่หญิงรู้สึกว่าพี่หญิงกลับบ้านไปแล้วพี่หญิงไม่สามารถสลัดภาพเหตุการณ์นี้ออกไปได้มันรู้สึกจับจิตมันรู้สึกหดหู่แบบอยู่ไม่ได้อะค่ะ
ก็ถ้าแบบสะเทือนใจเหมือนแรกๆเราเข้ามาเราอาจจะเจอเคสที่แบบว่าไปเยี่ยมญาติมาแล้วแบบอยู่ดีๆก็มานั่งร้องไห้ซึ่งเราก็งงว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเรียกมาคุยว่า ไปเยี่ยมญาติมาแล้วเป็นยังไงมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาช่วยปลอบใจหรือแม้กระทั่ง ไม่ได้มีเราไม่ได้พูดอะไรแต่แค่เราเป็นแบบคนที่นั่งฟังเขาพูดมาอย่างเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ งั้นอย่างนี้เอ็มขอถามภายในเรือนจำหน่อยค่ะพอดีว่าเป็นคนที่ชอบดูหนังมากแล้วเวลาหนังถ่ายทอดออกมา เราก็จะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ เวลาผู้ต้องขังเขานอนด้วยกันเนี่ยเขานอนยังไงคะเป็นเตียงสองชั้นแล้วมีกรงปิดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จะมีทั้งแบบ2ชั้นแล้วก็แบบเป็นพื้นธรรมดาค่ะ มีทั้งสองแบบ
พื้นธรรมดานอนกันกี่คนคะ
นอนเป็นบล็อกๆอะค่ะจะมีแล้วแต่ขนาดห้องค่ะ ก็ได้สัก ประมาณนี้ คนหนึ่งก็ได้ประมาณนี้
อ๋อแล้วอยู่ในนั้นกันทั้งหมดกี่คนนะคะ
ค่ะ บางห้องก็60เป็น100ก็มีค่ะแล้วแต่ขนาดความกว้างของห้อง
แล้วเราคัดแยกผู้ต้องขังยังไงอะคะว่าเขาอยู่ด้วยกันได้เขาไม่ควรมาอยู่ร่วมกัน
ผู้ต้องขังเนี่ยตามเรือนนอนเนี่ยเราจะดูที่กำหนดโทษก็จะมีกำหนดโทษสูงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแดนผู้สูงอายุหรือว่าแดนคนป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในมุมของผู้ต้องขังนะคะกิจวัตรของเขาตั้งแต่เช้าเขาตื่นกันกี่โมงคะ
ตี 5:30ค่ะนับยอดทำภารกิจส่วนตัวประมาณ 7:30 ถึง 7:45ค่ะจะมีการนับยอดเข้าหน่วยงานอีกทีหนึ่ง คือที่นี่จะมีหน่วยงานด้วยก็คือมีหน่วยงานฝึกวิชาชีพจะให้เย็บผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีหน่วยงานเย็บผ้าหน่วยงานทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่หน่วยงานที่เขาจะไปทำเขาก็จะมีการนับยอด
แล้วในมุมของผู้ต้องขังอย่างเงี้ยค่ะพอเข้ามาอยู่ทางด้านในนี้เวลาเขาอยากได้อะไรที่ข้างนอกมีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะต้อง จัดหามายังไงอะคะ
คือที่นี่จะมีร้านค้าสงเคราะห์ค่ะที่จะมีสินค้าขายครีมโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือของใช้ที่จำเป็นเนี่ยจะมี
ภายในนี้สามารถใช้เงินได้เหรอคะ
ภายในนี้ก็ใช้ได้ค่ะแต่ว่าเป็นระบบสแกนโดยใช้ลายนิ้วมือค่ะก็คือ
อ๋อ
ญาติจะมาฝากเงินข้างหน้าขังก็ได้หรือว่าจะส่งมาเป็นธนาณัติหรือว่าสั่งโอนออนไลน์ก็ได้ค่ะเพื่อที่เขาจะได้ใช้จ่ายนี้แต่ว่าเรามีกำหนดคือมี limit ให้วันละ500 บาทค่ะที่เขาจะใช้ได้
อ๋อก็คือแต่ละคนก็จะมี คล้ายๆบัญชีของตัวเอง1 บัญชีแล้วก็
ใช่ค่ะ
limit ว่าวันหนึ่งใช้ได้500 บาทเท่านั้น
ค่ะ บางคนก็ใช้ไม่ถึงบางคนก็ไม่ใช้เลยก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของใช้จำเป็นอ่ะ เรามีแจกให้ประจำเดือนอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งอาหารก็คือเราก็มีกองเลี้ยงที่มีอาหารฟรีให้อยู่แล้ว3มื้อต่อวัน
อย่างนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบไหมคะสมมติว่าเรารับของจากข้างนอกเพื่อมาขายให้ผู้ต้องขังเราต้องมีการตรวจสอบสิ่งของนั้นๆก่อนที่จะเข้ามาทางด้านในนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีหน่วยงานร้านค้าค่ะที่เขาจะดูแลเรื่องการซื้อของมาจำหน่ายค่ะ
แล้วผู้ต้องขังที่พ้นโทษแล้วค่ะแล้วออกไปสู่โลกภายนอกแล้วมีการติดต่อกันบ้างไหมคะ
มีค่ะคือจริงๆแล้วงานสังคมสงเคราะห์ค่ะจะมีการติดตามผู้ต้องขังภายหลังพ้นโทษในระยะเวลา1ปีอยู่แล้วแล้วก็เราจะมีการหางานให้ทำด้วยบางคนออกไปแล้วไม่มีงานทำก็ติดต่อกับเรากลับมาว่าตอนนี้หนูว่างงานนะหนูอยากทำงานแล้วก็จะมีการแบบแมทชิ่งงานให้ว่าแบบมีแม่บ้านมี แม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมก็จะแนะนำให้เขาไปสมัครเนี่ยค่ะมี
ด้วยความที่เขาเคยเป็นผู้ต้องขังมาก่อนการที่เราจะฝากฝังให้เขาทำอาชีพอะไรใดๆก็ตาม มันทำให้เขาได้รับโอกาสยากกว่าคนอื่นไหมคะ
ถามว่าถ้าออกไปหาเองก็ยากค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเลือกที่จะไปขายของไปทำอาชีพอิสระซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เขาติดต่อกลับมาเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยคือเขายอมรับให้โอกาสกับผู้ต้องขังอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วต่อมาในกรณีที่ผู้ต้องขังตั้งครรภ์นะคะเอ็มขอยกตัวอย่างนะคะสมมติผู้ต้องขังต้องโทษต้องได้รับโทษประหารชีวิต แล้วดันตั้งครรภ์อยู่ อันเนี้ย ตามขั้นตอนแล้วจะต้องเป็นไปยังไงบ้างอะคะ
เราก็ต้องส่วนของโทษก็เป็นส่วนของโทษไปแต่ว่าตั้งครรภ์เนี่ยเราก็จะมีการดูแลฝากครรภ์แล้วก็พาไปคลอดค่ะ
พาไปคลอดก็คือ
คลอดที่โรงพยาบาลภายนอกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพอคลอดออกมาแล้วอะคะ เบบีนี่คืออยู่ที่ไหนคะ
ก็เราจะให้นำกลับมาเลี้ยงที่นี่ได้ค่ะคือจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเราอยากจะให้ลูกได้กินนมแม่ ก็จะให้แม่เลี้ยงดู จริงๆเราอยู่ได้3ปีแต่ว่าอยู่จริงๆก็สักประมาณปีหนึ่ง คือเราก็ไม่อยากให้เด็กพอโตแล้วเขาจะเรียนรู้พฤติกรรมรู้จากสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยสักประมาณปีหนึ่งเราก็จะติดต่อญาติที่จะพอจะช่วยเลี้ยงดูได้ให้เขามาเลี้ยงดูหรือถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเราก็จะติดต่อสถานสงเคราะห์ให้เขา ช่วยเลี้ยงชั่วคราวหรือว่าจะถ้าไม่ได้เลยคือผู้ต้องขังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกคนนี้เลยเราก็จะให้มอบเป็นบุตรบุญธรรมไปเลยนะคะเราก็จะมีมูลนิธิบ้านพระพรนะคะที่จะเป็นหน่วยงานเอกชนที่ช่วยดูแลเด็กได้อีกทางหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องบริบาลทารกค่ะตอนนี้เรามีเด็กผู้หญิงอยู่5คนแล้วก็เด็กผู้ชายอยู่5คนค่ะ
อ๋อแล้วก็ยังมีในส่วนอื่นอีกเช่นผู้ต้องขังแม่ลูกอ่อนในกี่คนผู้ต้องขังที่ตั้งครรภ์อยู่กี่คน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะว่าในส่วนในห้องนี้จะมีเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็เป็นเด็กค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
เชิญค่ะ เด็กอายุน้อยที่สุดตอนนี้คือ1เดือนค่ะแล้วก็อายุมากที่สุดก็คือ6เดือนค่ะ
6 เดือน
ค่ะที่อยู่ในห้องนี้นะคะเชิญค่ะ
อ๋อน้องยังเด็กอยู่เลยเนาะ ชื่ออะไรนะคะ
บัตเตอร์ค่ะ
บัตเตอร์เนยเหรอคะ
ไปไหมครับไปไหมครับสวัสดีก่อน
เที่ยวไหม
สวัสดียัง
เที่ยวไหมกี่เดือนแล้วครับ6 เดือนเหรอโอ้ย โอ้ย โอ้ยกินนมหรือกินข้าวครับ จะมากมากเลยลูกหืมอ๋อก็จะอยู่ในนี้กันปีกว่าถึงปีครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะพยายามไม่ให้เกิน1 ปีถ้าเกิดเด็กเรียนรู้พฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลี่ยงตรงนั้นแล้วก็บรรยากาศภายใน
เห็นภาพอย่างนี้เราก็สะเทือนใจเหมือนกันนะ ใช่ไหมลูกรู้เรื่องอะไรไหมลูก รู้เรื่องอะไรไหม หืม
แต่เราก็จะรอติดต่อย่าให้มารับอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วในกรณีที่ไม่มีจริงๆก็คือจะเข้า
ส่ง สถานเลี้ยงเด็ก
อย่างนี้ในกรณีที่ผู้ต้องขังนะคะ มาคลอดในนี้แต่ว่าสามีอยู่ข้างนอก อย่างนี้สามีเขาสามารถเข้ามาเยี่ยมลูกเขาได้ไหมคะ
ถ้าเกิดจะเข้ามาในนี้ไม่ได้ก็คือจะเป็นการเยี่ยมด้านนอกอะค่ะ
ก็คือเราต้องพาน้อง
ก็คือแม่พาลูกอุ้มไปได้ค่ะ
อ๋อแล้วได้กอดได้สัมผัสไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะก็จะได้เห็นหน้าเฉยๆค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทั้งหมด12 ปีแล้วใช่ไหมคะที่พี่หญิงทำงานพี่หญิงดูแลผู้ต้องขังดูแลเพื่อนร่วมงาน แล้ว พี่หญิงดูแลครอบครัวของพี่หญิงยังไงบ้างคะ
คือ เราก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะเอาจริงๆแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เวลาเรามีให้อะค่ะแต่ก็โชคดีอย่างที่ว่ามีลูกแต่ก็ตากับยายก็จะช่วยถ้าเราไม่ว่างเนี่ยเขาก็จะช่วยไปรับไปส่งแม้กระทั่งช่วยสอนการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้วิธีโทรศัพท์หา ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้กลับบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยเป็นกำลังใจในการทำงานให้อีกแบบนึง
สุดท้ายพี่หญิงอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะว่าอาชีพที่พี่หญิงทำอยู่เนี่ย ภาพลักษณ์ ที่คนอื่นมองมาเขาจะมองว่าเราข่มขู่ผู้ต้องขังเราอย่างงู้นเราอย่างนี้เพราะไปเห็นจากในสื่อตามภาพตามอะไรอย่างนี้มาพี่หญิงอยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าอาชีพของพี่หญิง ภาพลักษณ์ที่แท้จริงคือยังไงคะ
คืออาชีพผู้คุมอะค่ะเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละ ทั้งทางด้านตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยที่ต้องเข้าใจว่าเราไม่ค่อยมีเวลา เราก็มีความคาดหวังว่าถ้าเขาพ้นโทษออกไปเนี่ย เขาน่าจะคืนไปสู่สังคมแล้วก็เป็นคนดีของสังคมได้อะค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะนอกจากครอบครัวแล้วก็สังคมที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งที่เคยทำผิดอะค่ะได้กลับไปเป็นคนดีอีกแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้น เขาคนนั้นนะคะคนเดียวที่จะตัดสินใจว่าตัวเองจะไปทางไหนอะค่ะ
อืม ยังไงวันนี้เอ็มก็ขอขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวอาชีพของพี่หญิงแล้วก็เรื่องราวภายในเรือนจำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะได้รับทราบว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ เราเห็นแล้วก็รับสารมานะคะแล้วก็ ก่อนที่เอ็มจะไปอยากให้พี่หญิงอ่ะพาเอ็มเยี่ยมชมตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้ที่เราอยู่กันนะคะเป็นสถานที่อะไรนะคะ
ตรวจร่างกายค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเข้ามาปุ๊บก็จะต้องมาตรงนี้เป็นที่แรกเลยเพื่อมาตรวจร่างกายอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าว่าตรงเนี้ยต้องอยู่จุดไหนทำอะไรกันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เดิมเนี่ยห้องนี้เราจะใช้สำหรับ ตรวจผู้ต้องขังรับใหม่อะค่ะก็คือที่กลับมาจากศาลเราจะตรวจร่างกายที่นี่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหลังจากที่พยาบาลสอบประวัติแล้วเราก็จะมีตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจปัสสาวะด้านในค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ค่ะ
ไม่ได้ใช้แล้ว
เพราะว่าสถานการณ์โควิดเราก็จะให้ผู้ต้องขังที่กลับมาจากศาลนะคะเข้าไปที่แดนแรกรับแล้วก็ตรวจร่างกายที่นั่นแทนค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วโอ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
เคค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อตรงบริเวณนี้
ค่ะด้านนี้แต่เดิมจะเป็นมีม่านค่ะมีม่านคอยกั้น
ซึ่งเมื่อก่อน ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะกั้นแต่ละห้องเพื่อตรวจร่างกายอะค่ะ
อืมแล้วก็เป็นล็อกๆไปเลย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำแต่ละล็อกใช่ค่ะ ช่วยกันตรวจเพราะว่าบางทีบางวันก็มาเยอะค่ะ
อ๋อ
20-30 คนก็มีค่ะ
โอ้โห ก็คือตรงนี้จะเป็นม่านที่มาถอดเสื้อผ้าแล้วก็ตรวจร่างกายภายนอก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงบริเวณนั้นนะคะ
ค่ะบริเวณนี้เดิมก็จะเป็นห้องน้ำค่ะด้านในจะเป็นห้องน้ำซึ่งให้ผู้ต้องขังตรวจปัสสาวะค่ะแล้วก็เราจะมาตรวจที่โต๊ะเพื่อค้นหาสารเสพติดอะค่ะ ค่ะ
อ๋อเคยเจอไหมคะตรวจแล้วเห็นว่าลักลอบ เอาอะไรเข้ามาค่ะ
อาจจะซุกยาเสพติด ไว้ข้างในตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าข้างนอกเราจะมีเครื่องบอดี้สแกนอยู่แล้วก็จะตรวจเจออยู่แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราเจอในร่างกาย ขอถามได้ไหมคะว่าเจอตรงบริเวณไหนคะ
ก็อาจจะมีแบบว่าทางทวารหรือว่าช่องคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
เอามันออกมายังไงอะคะ
ก็จะมีพยาบาลค่ะคอยช่วยค่ะ
ค่ะ ไหนๆนะคะวันนี้เอ็มก็ได้เข้ามาอยู่ภายในทัณฑสถานหญิงกลางแล้วนะคะก็เลยอยากจะมาถามความรู้สึกของผู้ต้องขังที่มีต่อ เจ้าหน้าที่ผู้คุมเรือนจำด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโพนี่ค่ะ
ชื่อน้องโพนี่
ค่ะ
พี่ถามนิดนึงนะน้องโพนี่ โดนคดีอะไรมาคะ
มาคดียาค่ะ ร่วมกันจำหน่ายเมดค่ะ
ยาเส พติดใช่ไหมคะแล้วต้องโทษกี่ปีคะ
ใช่ค่ะ ต้องโทษ 27 ปี 6 เดือนค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกกี่ปีคะ
ตอน ค่ะเหลือ 22 ปี 2 เดือน 20 วันค่ะ
น้องจำได้ละเอียดมาก
ค่ะ
พี่สะเทือนใจเลยนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้อายุ32ค่ะ
คิดถึงบ้านไหมคะ
คิดถึงค่ะ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมหนูถึง ได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้น
ตอนแรกก็เหมือนกับเราเสพอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอ
ค่ะ
เราไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผันตัวมาจำหน่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าได้เงินเยอะกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็มีเหมือนเราก็มีเสพด้วยมีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็คือทำแบบไม่คิดอะไรค่ะเหมือนกับว่า เราแบบทำไปเพื่อความสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเนี่ยที่ถูกจับกุมเนี่ย หนูอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอายุ27ค่ะ
เสียดายไหม
จะได้ค่ะ
ถ้าพี่ให้หนูย้อนเวลากลับไป หนูจะเลือก เดินเส้นทางไหน หนูจะไปทำอะไรอยากทำอาชีพอะไร
หนูก็อาจจะอยู่กับครอบครัวให้นานกว่านี้อะค่ะ แล้วก็จะไม่เลือกเสพยาแล้วก็ไม่เลือกคบเพื่อนที่พาเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คิดถึงพ่อกับแม่ไหมคะ
มากๆค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็มาเยี่ยมหนู
ก็ตอนนี้ไม่มา5 เดือนแล้วค่ะ
แล้ว ได้ให้ผู้คุมติดต่อกลับไปไหมคะว่า ทำไมไม่มาหาเลยทำไมไม่มาเยี่ยมเลยเกิดอะไรขึ้น
ก็ มีเขียนจดหมายติดต่อกันอยู่ค่ะที่บ้านก็คือจดหมายฉบับสุดท้ายที่บ้านแจ้งมาว่ารถเสียค่ะก็เลยมาเยี่ยมไม่ได้
แล้ว ช่วงแรกๆที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยค่ะปรับตัวยากไหมคะ
ยากค่ะ ทุกเรื่องเลยค่ะตั้งแต่เรื่องการกินการนอนการเข้าห้องน้ำการอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่าง ต้องปรับตัวใหม่หมดเลยค่ะ
พี่เป็นคนชอบดูหนังเหมือนที่พี่คุยกับพี่เจ้าหน้าที่
ค่ะ
คือภาพลักษณ์อะในเรือนจำอะมันจะเป็นอีกแบบนึงที่คนภายนอกเขารับรู้มา
ค่ะ
ว่าข้างในจะ ดูน่ากลัวมีการซ้อมกันทะเลาะกันแทงกันแหกคุกอะไรอย่างเงี้ย หนูเคย เห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังไหม
ไม่เคยค่ะ เจ้าหน้าที่ดีกับเรามากๆเลยค่ะน่ารักมากๆแล้วเวลาที่เรามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักใจไม่ว่าจะเรื่องเป็นที่เล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่เลยอะเราก็สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ในตลอดในทุกๆเรื่องอะค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์ไหนที่ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาทำให้เรารู้สึกประทับใจบ้างมีไหมคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่อะค่ะก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในเนี้ยเรามีข้อจำกัดหลายอย่างใช่ไหมคะเช่น
ค่ะ
ของต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยเช่นสีเช่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เราสามารถเปิดจินตนาการอะไรเงี้ยโดยการให้เราวาดภาพให้เรามีสีได้ใช้ได้วาดรูปได้ลงประกวดได้ทำกิจกรรมอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้หนูพูดความรู้สึกในส่วนที่หนูอาจจะไม่เคยพูดกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเราว่าหนูอยากจะบอกอะไรกับพี่ๆเขาถ้าวันหนึ่งหนูได้รับอิสรภาพและออกไปข้างนอกหนูยังจะติดต่อพี่ๆเขาอยู่ไหมแล้วณตอนนี้อยากจะบอกอะไรเขา
ก็ถ้าถึงตอนนั้นน่ะซึ่งไม่รู้ว่าจะอีกนานขนาดไหนอะค่ะแต่ว่าหนูก็มั่นใจว่าหนูต้องแบบ ต้องติดต่อแน่นอนค่ะถ้าหนูได้กลับบ้านไปอะอย่างน้อยๆแค่แบบว่าได้ทักทายเป็นไงบ้างทุกเทศกาลหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะก็ยังดีอะเพราะว่าเราก็จะไม่ลืมความทรงจำดีๆที่อยู่ในเนี้ย คือเรื่องในเนี้ยมัน เวลาที่มันเป็นเรื่องดีๆอะค่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ของเราเพราะว่าเราผ่านอะไรที่มันไม่ดีมาเยอะแล้วอะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็คือคนสำคัญที่เป็นอันดับแรกที่สุดที่เราจะนึกถึงอะค่ะ
งั้นก่อนพี่จะไปอีกหนึ่งอย่างที่พี่อยากจะถามก็คือ ในฐานะที่หนูอยู่ที่นี่ ในฐานะผู้ต้องขัง หนูอยากจะบอกอะไรคนข้างนอกที่เขากำลัง เดินนอกลู่นอกทางหรือทำผิดไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามหนูอยากจะฝากอะไรถึงเขา
เราอะย้อนเวลาไม่ได้ ต่อให้อะไรที่เราทำมาแล้วอะเราอยากกลับไปแก้ไขยังไงอะ เราก็ไม่สามารถทำได้อีกแล้วดังนั้นเราจะทำอะไรเราต้องคิดให้ดีๆคิดถึงคนที่รักเราคิดถึงคนที่เรารักคิดถึงครอบครัวเยอะๆค่ะ แล้วเวลาที่มันผ่านมาเราจะได้ไม่เสียใจที่เราทำดีที่สุดแล้ว
ยังไงวันนี้พี่ขอขอบคุณน้องโพนี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะคะ เอ็มหวังว่าหลายๆคนจะได้เห็นมุมมองในการใช้ชีวิตและดำรงอาชีพเจ้าหน้าที่ผู้คุมเรือนจำนะคะรวมไปถึงกิจวัตรประจำวันและการใช้ชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยนะคะคนภายนอกมองมาอาจจะรู้สึกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ผู้คุมเรือนจำอาจจะมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีงามมากนักหวังว่าหลายๆคนจะได้เห็นมุมมองถึงความเสียสละทั้งด้านเวลาร่างกายและจิตใจและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการไม่ลำบากอย่าปากดีใน EP นี้ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง M Busarakum ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ Hello อยากคุยด้วยเหรอลูก แข็งแรงมาก เอ๊ะ ยิ้มเลย
คันโชว์เหรอปะคันโชว์เร็ว คันโชว์